สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรทอง วงษ์แก้ว รหัส 661225407 1 วันนี้จะมาสอนล้างมือ 7 ขั้นตอนกันค่ะ
ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ 7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ามือถูกันทั้งซ้ายและขวา ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ ขั้นตอนที่ 6 ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบข้อมือ